สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ ที่ร้านชื่อว่า DogWearHouse ค่ะ ตอนนี้ขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เสื้อผ้าสุนัขนะคะ อยู่ที่จตุจักรนะคะ โครงการ 11 ซอย 5 นะคะ ล็อกที่ 137 ค่ะ ราคาสินค้านะคะก็จะมีตั้งแต่เกรดถูกยันถึงราคาแพงอะค่ะ ก็จะมีหลายราคานะคะ มีเริ่มตั้งแต่ 80 บาทถึงราคาที่ 280 บาทนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีหวีมีแปรงนะคะ มีรองเท้า มีอ c เซสซอรี่ทั่วไปอะค่ะสำหรับน้องหมาค่ะ